วันนี้ ทุกคนมีโอกาส ฟังดีๆนะครับวันนี้ทุกคนมีโอกาส ตอนนี้ ใครที่อยากจะรักษาโอกาส และอยากจะให้พระเจ้าเข้ามาทำลายสิ่งไม่ดี สิ่งตัวร้ายหรือสิ่งชั่วร้ายที่ทำให้เราเสียโอกาสในชีวิตวันนี้ ถ้า น้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ใครอยากจะเป็นคนดีขอยกมือหน่อยครับ โอ้โห ขอบคุณมากๆโรงเรียนนี้ให้ความร่วมมือดีมากคุณครู ดีใจไหมครับเด็กๆลูกศิษย์นะครับเอามือลงครับคุณครูยิ้มเลยนะครับเด็กๆอยากเป็นคนดีนะครับเอาละถ้าน้องๆอยากเป็นคนดี เราจะไม่ยุ่งอะไรครับ ยาเสพติด อันที่สองเราจะไม่ทำไมฮะ อ่า ความรุนแรงอย่าไปตีกันต่อยกันอย่าไปทำร้ายกันอันที่สามเราจะไม่ทำอะไรครับ อ่าให้ความหมายอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราจะมีเซ็กส์ ควรจะมีแฟนใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม อ่า ถ้าเราจะมีเซ็กส์เราควรจะมีอะไรก่อนครับ น้องผู้ชายต้องมีอะไร ภรรยาก่อนน้องผู้หญิงต้องมีอะไรครับ สามีหมายความว่าถ้าจะมีเซ็กก็คือต้องทำไมฮะแต่งงานก่อน น้องๆบางคนอาจจะพลาดไปแล้วนะครับบอกโอ้ อาจารย์มาบอกตอนนี้เสียใจพลาดไปแล้วนะครับไม่เป็นไร น้องๆครับถึงแม้ว่าพลาดโอกาสยังมีอยู่ ถ้าจะมีเซ็กส์ขอให้มีก่อน แต่งงานหรือเปล่าไม่ใช่ต้องหลังอะไรครับแต่งงานคนที่ ตั้งใจแบบนี้รับรองนะครับ ครอบครัวจะมีความสุขเพราะอะไรรู้ไหม อันนี้ฟังนิดหนึ่งนะ ที่สหรัฐอเมริกาเขาได้ทำวิจัยเขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หมายความว่าร้อยคู่ ห้าสิบคู่หย่าร้างกัน เพราะมีเพศสัมพันธ์ก่อนการอะไรฮะแต่งงาน เขาบอกอุ้ยหัวโบราณตอนนี้ฝรั่งเขาคิดใหม่แล้วนะถ้าเราตามก้นฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาคิดใหม่เขาคิดใหม่ว่าเขาจะไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานดังนั้นน้องๆครับ อย่านะครับเดี๋ยวจะติดเอสเดี๋ยวจะทำแท้ง และเมื่อไหร่ที่เราพลาด เราจะเสียใจ เหมือนอย่างพี่นายไหมฮะแท้ที่จริงมีความเพศสัมพันธ์เดียวกันก็ไม่ดีนะครับผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายเพราะทุกอย่างเหล่านี้ มันเป็นบาปเป็นเป็นกรรมนะครับทำให้น้องๆไม่มีความสุขแล้วตอนนี้น้องๆอาจจะบอกโอ๊ยมันไกลไปเพราะเด็กๆป ห้า ป สี่ อยู่ที่นี่แต่ตอนนี้ป ห้า ป สี่ ก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วนะครับเราอาจจะติดเอสเราอาจจะท้องก่อนแต่งและโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับน้องๆจะลำบาก และน้องๆผู้ชายก็อย่าไปทำร้ายผู้หญิงนะครับแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงานเอาละครับ สุดท้ายนี้ใครตั้งใจอยากจะเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ้างขอยกมืออีกทีครับขอบคุณในความร่วมมือ โอเค ฟังดีๆนะครับน้องที่ยกมือ ฟังอาจารย์นะครับน้องที่ยกมือ ตอนนี้ขอให้ทุกคนนั่งสงบนะครับใครต้องการเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ยกมืออีกทีอีกทีหนึ่งเชื่อฟังคุณพ่อ ขอบคุณมาก ตอนนี้อยากให้ทุกคนที่ยกมือหลับตาครับหลับตาเลยหลับตาแบบอาจารย์เนี่ยหลับตา คนที่ยกมือนะครับหลับตาและเอามือของตัวเองวางไว้ที่หัวใจ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจเพื่อนข้างๆเขาจะคุยให้เขาคุยคนเดียว แต่เราหลับตานะฮะ เวลานี้เอามือของน้องวางไว้ที่หัวใจ หัวใจของน้องเนี่ยมีค่ามาก เพราะทุกสิ่งจะมาจากใจ วันนี้ มือของน้องได้อยู่ที่หัวใจของน้อง ถ้าน้องต้องการอยากจะให้ชีวิตของน้อง ไม่ต้องก้าวพลาด หมดโอกาส เข้าไปสู่ยาเสพติด ความรุนแรง มีเซ็กส์ ก่อนแต่งงาน เราตั้งใจจะเชื่อฟังครูบาอาจารย์เอามือวางไว้ครับวางไว้ที่ใจ น้องบางคนที่ยังไม่ได้เอามือวางไว้ที่ใจน้องเปลี่ยนใจว่าอืม อยากจะตั้งใจหลับตาแล้วมือวางไว้ไม่ต้องสนใจเพื่อน สงบใจสักครู่หนึ่ง หลายคนที่นี้ มีคุณพ่อคุณแม่ที่รักเรา ท่านรักเรามาก หรือน้องๆอาจจะมีปัญหาในครอบครัว พ่อแม่อาจจะทะเลาะกัน กินเหล้า เล่นการพนันเล่นไม่ค่อยสนใจเราก็ไม่เป็นไรเอามือกุมไว้ที่หัวใจ เราบอกเราจะรักษาหัวใจนี้ เราจะไม่ให้หัวใจดวงนี้ อ่อนแอ แล้วก็พลาดพลั้ง เหมือนกับ น้องผู้หญิงที่ผมได้เล่าให้ฟังเขาได้เสียอนาคตของเขา วันนี้ตอนนี้ที่มือของน้องที่มีหัวใจอยู่ อาจารย์ มีสิ่งที่ดีที่สุด ในขณะที่เราเอามือจับที่หัวใจนี้ นั่นก็คือ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์พร้อมที่จะช่วย น้องๆทุกคน ยามใด ที่เราเหงา ยามใดที่เราหมดกำลังใจ ยามใดที่เราโกรธเกลียด เราอยากจะใช้ความรุนแรงยามใดที่เรา พลั้งเผลอ และเรากำลังอยากจะร่วม มีเซ็กส์โดยที่เรารู้แล้วว่ามันไม่ดี มันผิด มันทำให้พ่อแม่เสียใจและทำให้ตัวเองเสียใจ เราอยากจะมีชีวิตที่ดี และน้องต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะช่วย วันนี้ ในขณะที่เอามือวางนี้ อยากจะบอกว่าพระเยซูอยู่ข้างน้อง พระองค์เป็นพระวิญญาณ พระองค์สามารถ ชนะ เหนือ อำนาจของสิ่งเลวร้ายที่ชักจูงให้เรา ทำผิดไร้ มีผิดจริยธรรมศีลธรรม ทำให้เราไม่เชื่อฟังพ่อแม่ วันนี้พระเยซูช่วยน้องได้ถ้าน้องต้องการเอาคนต้องการเท่านั้นนะครับ ถ้าน้องต้องการ คนที่เอามือวางไว้ที่ใจ ต้องการพระเยซู ให้พระองค์เป็นที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจดวงน้อยๆของน้องให้น้องพูดตาม เพื่อที่จะขอให้พระองค์ช่วย และบอกกับพระองค์ว่าขอพระองค์คุ้มครองจากสิ่งเลวร้าย ถ้าน้องต้องการพระองค์ อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับถ้าน้องต้องการพระองค์และหลับตาอาจารย์ก็หลับตาเวลานี้อาจารย์อยากจะให้ทุกคนคิดถึงตัวเอง ถ้าน้องต้องการพระเยซู ให้พระองค์ช่วยให้พูดตาม พระเยซู ขอพระองค์ เข้ามาช่วย ดวงใจดวงนี้ และชีวิตของลูกและชีวิตของหนู ที่จะเดินไป ในความถูกต้อง อย่าให้ชีวิตนี้ พลาด ก้าวเข้าสู่ยาเสพติด เพศเซ็กส์ และความรุนแรง ขอช่วยหนู ให้มีความตั้งใจ ที่จะเชื่อฟังพ่อแม่ ครูอาจารย์ทุกท่าน ขอคุ้มครอง ความคิด ชีวิตจิตใจ จากสิ่งเลวร้าย ที่จะฉุดชีวิต ของหนูให้ตกต่ำ ขอให้ความฝันของหนู เป็นความจริง ขอบคุณพระองค์ ที่ฟังคำอธิษฐาน ของหนู ขอพระองค์เข้ามาในใจ สถิตอยู่ในใจของหนูตลอดไป นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณพระองค์ ที่ฟังคำอธิษฐานนี้ น้องค่อยๆลืมตาแล้วเอามือออกนะครับ วันนี้ อยากจะบอกว่าทุก คำพูดที่น้องพูดออกมาจากใจ พระองค์จะดูแลน้องพระองค์จะไม่ทอดทิ้งน้องตลอดไป ถ้าพระองค์ให้สิ่งดีๆกับพวกเราพวกพี่ๆได้น้องๆทุกคนจะประสบความสำเร็จใครอยากจะประสบความสำเร็จชูมือขึ้นครับ ทุกคนที่ชูมือขอพระเจ้าอวยพรให้น้องๆประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่น้องฝันและให้น้องๆพ้นจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวงขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
อ่านะครับขอบคุณมากครับอาจารย์